Audio Jungle.
นายมานพเงินโฉมสาธารณสุขอำเภอหนองไผ่พร้อมด้วยนายชูเสนคงปรางดีกำนันตำบลวังท่าดีและเจ้าหน้าที่ทหารจากกองร้อยรักษาความสงบที่สองกองพันทหารม้าที่สิบสามกองพลทหารม้าที่หนึ่งเข้าตรวจสอบบริเวณแอ่งน้ำขนาดความกว้างประมาณสิบห้าเมตรยาวประมาณยี่สิบเมตรและลึกประมาณสองเมตรภายในบริเวณแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่น้ำตกพลิ้วไสวชุมชนวังท่าดีหลังจากที่เกิดเหตุสลดเมื่อเด็กชายธนาคารกาบพิรมหรือน้องแบงค์วัยเจ็ดขวบอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่หกหมู่หนึ่งบ้านขอนยางขวางตำบลวังท่าดีอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เดินทางมาเล่นน้ำก่อนพลาดท่าลงไปในโซนน้ำลึกกว่าจะงมขึ้นมาได้ก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้วจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าแอ่งดังกล่าวเป็นลักษณะน้ำวนและมีความลึกราวสองเมตรมักมีเด็กโตและผู้ใหญ่มาเล่นน้ำคลายร้อนกันเป็นประจำส่วนเด็กเล็กจะพากันเล่นบริเวณช่วงต้นน้ำซึ่งเป็นโซนน้ำตื้นไหลผ่านโขดหินซึ่งจุดนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการติดตั้งป้ายเตือนน้ำลึกไว้อย่างชัดเจนแต่เนื่องจากวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมากคาดว่าขณะเกิดเหตุเด็กชายเคราะห์ร้ายมาเล่นน้ำตรงช่วงติดกับโซนน้ำลึกก่อนพลาดท่าจมหายลงไปใต้น้ำกว่าที่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลความเรียบร้อยจะช่วยกันงมหาจนเจอก็กลายเป็นศพไปแล้วเบื้องต้นนายมานพเงินโฉมสาธารณสุขอำเภอหนองไผ่กำชับให้ทางสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยให้เข้มงวดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงของวันหยุดพร้อมทั้งให้มีการติดตั้งป้ายเตือนตามจุดเสี่ยงเฝ้าระวังติดตั้งป้ายฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าแบ่งโซนเด็กและโซนผู้ใหญ่ให้ชัดเจนและที่สำคัญอยากฝากเตือนผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมาเล่นน้ำไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดควรเอาใจใส่ดูแลไม่ควรปล่อยปละละเลยให้บุตรหลานเล่นน้ำเองเพียงลำพังเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดซ้ำขึ้นอีก